โอเคผมก็กลับมากับเลิกเดิมนะครับ ก็มาดูว่าเดี๋ยวนี้มีอะไรให้ทำไหม หลังจากที่คาไว้ตรงนี้นะฮะ เราลงไปทำต่อดีกว่า อันนี้ผมก็เตรียม Sniper Rifle เย้ อันนี้ทำไปแล้วใช่ไหม ยิงแม่ง ยิงแม่งเลย เอ้ย มึงสู้กูเหรอ มึงจะสู้กูไม่ได้นะ มึงต้องแพ้กูอยู่แล้วแหละ ตืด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 ป้าคนนี้ครับ ทำอะไรอ่ะ High steering อ๋อ นี่นะ I am นะครับ เดี๋ยวป้าเขาต้องการอะไรวะ อ๋อ โอเคนะคุณ เดี๋ยวผมให้ของก่อน อยากยืนใช่ไหมเอาไอ้เชี่ยนี่ไป แชร์ไปนะไม่อยากยืนนั่ง เป็นไงบ้างครับ เอ้ย อะไร โอ้บูชาเลยเหรอ บูชามากใช่ไหม ยิงแม่งไปละ ไม่ตายอีก เอาหลับ ป้า คนพัดมึงอะตายหมดแล้ว ควาย ป้าแม่งดีใจ ตรงนี้นะครับ เรามาถึงตรงนี้อะไร น้ำหอม นี่อะไรมึง เราตัวนี้ก่อน ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร อยากได้ something from but in bowl อะไรวะ อยากได้น้ำหอมเหรอ น้ำหอม อะไรวะ น้ำหอม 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 ได้แล้วครับ เอาไปครับ ทำไมไม่ฉีดแล้วครับ มึงพ่องเหรอ เดี๋ยว โอ้ ช่างแมงนะครับ เดี๋ยว เอ้ยเจ้าเราขึ้นไปโลกข้างนอกดีกว่า เอ้ยป้า พ่องดิ ยิงแม่งเลยสัตว์ กลัวแล้วแม่ง กลัวเหรอ กลัวเหรอไอ้สัตว์ เอ้ย ไอ้เชี่ยแม่ง เอาน้ำมาปาใส่หัวกูได้อย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ไม่ กูไปแล้วป้าแม่งโหดไอ้สัตว์ เฮ้ย ป้า หลับ โอ้ บอกแล้วตรงนั้นมันลื่น โอ้ ยังไม่ได้เช็ด ยังเช็ดไม่แห้ง เข้าใจป่ะ โอ้ เราไม่เกี่ยวป้า ลื่น <laughs> ช่างแม่ง เดี๋ยวเราต้องไปที่ไหนอ่ะ ที่นี่มันที่อะไรเนี่ย ไหนดูสิ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ดูหน่อย ลองดูหน่อยแล้ว โอ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มีซอมบี้ข้างบน <laughs> ไอ้สัตว์ เฮ้ย หมา เฮ้ย เล่นกับหมา โอเค หมานั่งด้วย นี่อะไรเนี่ย อะไรเอ่ย ไหนดูซิ โอ้ไม่ก็ช็อตชิปหายเลย เอ้ย อะไร แข่งรถจ่อแข่งรถพ่อง The fire engine are busy this car need to bacon a fire truck they by pen ค่ะทำให้มันสวยขึ้นหรือว่าอะไร ผู้กันเหรอ อยากได้ผู้กันเหรอ เอ๊ะ help me paint the ทำให้รถมันสวยอย่างเงี้ยนะ จะเอาไงดีรถที่มันแบบรถแข่งให้มันสวยๆทำยังไงดี จะแต่งไงดีวะ paint เหรอ paint ขี่ไม่ได้เลยนะ ทำให้รถเป็นลายไฟ paint เหรอ paint ยังไงวะ ผู้กันเหรอ ผู้กันให้มันเหรอ เออ เดี๋ยวลองดูดิ นะเจอนี้ไหม นี่ไงเอาไป นี่ไงผู้กัน ผู้กันพ่องอ่ะ ลงหนังยาไปสัตว์จะทำไงอ่ะ paint อ่ะ เอาอันนี้มา paint เหรอ ไอ้ลุง paint หน่อยดิ Help me paint the fire แป๊บนึงครับ เย้ ตอนนี้ก็มีคำใบ้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องทำไงดี Fire engine are the same color อยากได้ color เอาสีเหรอ เอา color ไปก็ได้ color color เอาไอ้เหี้ยไม่มีไอ้สัตว์ ไม่มีวะ color อ่ะ เฮ้ยกูเขียนผิดวะ เดี๋ยวหากัน ไม่มีครับ color อะสีอะเดี๋ยวขอดูก่อน มันใบ้ให้แล้วเนี่ย อุตส่าห์ใบ้ให้ 3 นาที 24 วิก็จะใบ้อีก Fire engineer engineers ยังไงดีวะ color ทำอะไร A F ไม่รู้อ่ะ ทำอะไรวะ มันก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษซะด้วย เดี๋ยวไปจ่อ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 เดี๋ยวลองใบก่อนนะครับ เอ๊ะคำใบ้ก็ได้มันเกิดขึ้นมาแล้วเชดอะไร ไฟ I เลดอยากได้สี red เหรอ red color อ่ะ red color ไอ้ซอฟถ้าลบ red ได้ป่าวะเราเอา red อย่างเดียว red พองอ่ะ โอ้จังแม่งละไอ้เหี้ย เลิกเลิกเลิกนะครับออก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 จากอันนี้ก่อนนะฮะ เรามาเรื่องนี้กันดีกว่า นี่อะไรเนี่ย ศพนอนตาย <laughs> ใช่ศพเปล่าวะ อะไรเนี่ย โอ้ มันคืออะไร ตรงนี้ไม่มีบอก เดี๋ยวเราดูมีใครบ้าง มีคน คนนี้ก็ได้ I need to restart this dummy head dummy head <laughs> อะไรวะ ทำไม ไอ้นี่มันทำไมวะ เฮ้ยดัมมี่ดัมมี่มึงเล่นดัมมี่มากไปเปล่าไม่น่าใช่ แล้วไอ้นี่เป็นเฮียอะไร เดี๋ยว นะครับ จริงแม่งไอสัตว์งง เดี๋ยวเราไปหาซอมบี้นี่เป็นเฮียมานอนตรงเงี้ยโอ้เฮ้ยนะ ไฟวอลแมน ทำไมป่วยไอ้สัตว์เอาบนหลับไม่ตื่น แล้วเราก็ต้องใช้นี่แหละครับปีศาจ ตื่นไหมสัตว์ ไม่ตื่นไอ้เหี้ยเป็น มันคุยเนี่ยไม่ตื่นเนี่ยแท็กแม่งเลยเอ้าไอ้เหี้ย โอ๊ยตัวกูขอโทษแล้วไงมันตื่นแล้ววะไอ้เหี้ยมันตื่นแล้วนะไอ้สัตว์ มันตื่นแล้วโว้ อะไรวะอุตส่าห์ปลุกแล้วเนี่ย เรามาหาซอมบี้ตัวนี้ดีกว่า ซอมบี้ซอมบี้เอ้ยอะไรอะไม่เอา เฮ้ย ฟิล เอา เอา มานี่ โอ้ยมานี่เอ้ย อยากปิ้งเนื้อเหรอลุง สเต็กนี่ แข็งคุก ทำยังไงดีนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง นี่ไปฟิล ข้องดิเอ้ยไอ้คุยไอ้สัส เฮ้ยเมย์มันตัวอะไรไม่รู้อ่ะเราต้อง เป็นไรเปล่าวะ เราเอา เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย เอ้ยได้แล้ว เย้ทอดแล้วครับ ทอดแล้วอ่ะไงต่อ ก็ทอดแล้วอ่ะ ทอดแล้วอ่ะเสร็จแล้วอ่ะ มึงจะเอาไอ้เหี้ยอะไรอีกแล้ว อ่ะเอาฟิลไป หรือว่าเราต้องเอาโคก่อน โคร ฟิล แล้วก็จุดซะ ได้ป่ะ เนี่ย pick up แม่งเลยเนื้อเนี่ยไอสัตว์ มึงเอาไป เอานี่มันเนื้อหรือเอาหมวกไอสัตว์ หมวกกูนึกว่าเนื้อไอเหี้ยเหมือนสเต็กไอเหี้ย มันไม่ใช่สเต็กนะครับมึงอยากได้สเต็กเหรอ โอเคเดี๋ยวกูจัดให้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว คุยหรือวะเนี่ยเอาเดี๋ยวเอารีมูฟออกก่อน เดี๋ยวตรงไหน สเต็ก เอาไปครับ สเต็ก ลอยไปสัตว์ฮะ ไม่จะขโมยมึง เฮ้ย pick up เฮ้ย pick up เอาไป พอใจยัง ไอ้เคี้ยนี่ ออกไป เฮ้ยเอาของเนื้อหน่อยนะ ใส่เข้าไป เออหยุดไฟก่อนเอ้ยไปเปิดดิไอ้เหี้ยแม่ง เฟลอบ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  เฮ้ยว่าไงอ่ะ <laughs> เหี้ยโอ้ช่างแม่ง
เกมอะไรวะ
no no ทำอะไรอะ มาเนี่ย pick up อ้าวโอ้ เฮ้ย นี่ เอ้ยขอก่อนโอ้ ไม่
จริงๆกันเนี่ยไม่เป็นไรเล่นเกมเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่ง ไปให้เอ้า no no กลับ นี่นะผมกลับมาโลกเดิมแล้วแม่งโดนเฮียนั่นไล่ เอาไงดีครับ ผมรู้สึกอยากคิดว่า <laughs> RPG ยิง หลับเป็นไงหลับ <laughs> RPG RPG โอเคไล่ฆ่าคน ว่าไงลุงเอ้าลุงไม่เป็น <laughs> ทำไมลุงไม่ตายครับ ผมอุตส่าห์จะยิงลุงทำไมลุงไม่ตาย แล้วไอ้ แกนั่นอยู่ไหนอ้าววายกลับไปเฮ้ย ไม่ยังไม่อันล็อกเนี่ย no อย่าตามมา ตามมา เฮ้ย แท็กแม่งไอ้สัส เฮ้ย โอ้ no disable โอเคนะเดี๋ยว part หน้าเรา มาเล่นกันต่อนะกับเกม Scribblenauts Unlimited นะฮะบ้านนี้ก็ไปก่อนละ บาย